ตอนนี้เราอยู่ที่ปากบ่อนะครับ ปลาเยอะแยะเลย ปลาเขาเลี้ยงว่าจะวานแหละพันสี่สิบแห เราเอาเจ้าเขียวเหนียวซับนี่มา โกยเศษปูนนะครับ เมื่อกี้นี่มัวแต่ยืนโกย ดินมันสไลด์ไป เศษปูนมันสไลด์ไปข้างล่างครับก็เกือบจะเอาตัวไม่รอด ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่า อยู่คนเดียวเลยไม่ได้ถ่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ นี่ โอ้ ลึกนี่น้ำนี่ลึก สามเมตรนะ โอ้นี่ปึ๊บนี่อยู่ตรงนี้เอง มัวแต่ยืนโกยยืนโกยปึ๊บ ไหลเลย ปืด เพราะว่าไอ้ตรง นี่นะ มันลึก เกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบเห็นช็อตเด็ด โกยเพลินนะครับ ป๊ายันคิดว่าเอ๊ะ โกยไปโกยไปเพราะว่ามันมันยุบไปเสมอเลยมันไม่ได้ยุบเอียง มันไหลไปเลย ยุบไปประมาณห้าสิบเซน ปื๊ดไหลไปอย่างนี้เลย โอ้ตกใจหมดเลย เลย หันมาใช้แขน ปุ้งกี้เกาะฝั่งนู้นไว้ก่อน แล้วลงมาดูว่าจะเอายังไง โอ้ อยู่คนเดียวก็ ลืมถ่ายนะครับ ถ่ายไม่ได้ ก็จะหารถไถมาดันก็รถไถก็ เขาก็เล่นตัวครับไม่อยากดัน แต่เราจำเป็นต้องมาทำนะครับ นี่ปัญหาเราลืม คิดถึงว่า เรามัวแต่โกยไม่ได้ดูว่าดินมันไหล เกือบแล้วนี่มันยังไหลไปเลยนี่ น้ำมันผุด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 เลย จากโน่นนะมา ถมแล้วร้อยกว่ารถนี่ ได้ดินนิดเดียวเอง เรากะว่าจะให้รถไถเขามาดัน ก็ น่าจะดันยากครับเพราะว่ามันเทกองเยอะแล้วแหละ ถ้าเทปุ๊บนิดเดียวทีละรถทีละรถดันทีละรถนี่น่าจะง่ายอยู่ เขาก็รู้ว่าเป็นเศษปูนด้วยเขาก็ไม่อยากดัน เสียวยางแตกอีก นี่หน้าดินมันสไลด์ ไปอย่างเงี้ยขุดเผลอ เหมือนที่เสียวุฒิเขาไปถ่าย รถสองร้อยที่จมอ่ะโกเบที่ไหลลงน้ำอ่ะ ก็สไตล์นั่นแหละ อ่ะเสียงมาแล้วเครื่องบินมาแล้วตึบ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 มาแล้ว แต่ก็ถือว่าเร็วอยู่นะวันนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสี่สิบเที่ยว มาแล้ว จันวาวเป็นคนขับนะ โอ้ คันนี้เครื่อง ร้อยสิบนะครับ จัดหนักจัดเต็มเลย เอาถอยมาถอยมา ลงไปนู่นเลย อ้าวหักล้อเลยหักล้อเลย อ๋อโอ้ ยุบเลยยุบเลย อ้าวอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันยุบ เดี๋ยว เดี๋ยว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 เอา มาดิมาดิ เอียงมากเลย เกือบไม่ขึ้นนะครับ เออเลย เออสุดแล้วสุดแล้ว เฮ้ยโอ้ยโคตรแรงเว้ย ยกล้อเลย อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ